ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมตอน channel วันนี้เราก็จะมา แกล้งคนนะครับโดยการแต่งตัวเป็นยากุซ่านะครับ ไปเกรียนคน ก็วันนี้เราจะมาแกล้งเกรียนคนในกัน ผมจะแต่งเป็นยากุซ่านะครับ แล้วก็ไปเกรียนคน ไปดูว่าแม่งจะกวนส้นตีนและกูจะโดนซ้อนแกงอ่ะเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็เซ็ตยากุซ่าหรือของไอเทมที่ผมจะเอาไปก็ มีดังนี้นะครับ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอตัดไปดีกว่านะ มัน ก็เซ็กยากุซ่าที่ผมจะเอาไปครับแต่หากระเป๋าที่มันแบบเอาแบบยากุซ่านี่ได้ปะวะ เฮ้ยเท่ดี กระเป๋าที่แม่งดูแบบยากุซ่า มันต้องมีสักอันดิวะ อันนี้อ่ะ โอ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ เอาวันนี้แล้วกันนะครับ ก็ เราไปเจอกันในเกมกันเลย ก็เราเข้าสู่เกมไปเรียบร้อยแล้วผมแต่งเป็นยากุซ่า มาครับ เดี๋ยวเราหวัดดีคนดูก่อน สวัสดีครับ ใครวะไอ้แค่มาบังกล้อง ออกไปดิบังกล้อง สวัสดีครับ นี่ดูโชว์ท่านี้หน่อยโคตรเท่ผมชอบน่าจะเป็นท่าฟรีนะถ้าจะไม่ผิดหรือเปล่าแต่มันเท่อะ โคตรเท่แมมแรมแรมเลย ตัด ไปถึงเกมเลยละกัน ก็เราก็กระโดดลงมาแล้วนะครับ นี่แอร์บอร์ดอย่างยากุซ่าเลยดู แม่งดูเป็นยากุซ่าเลยผมยังชอบเลยแอร์บอร์ด มาลงมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมไปเก็บของทุน เกือบแล้วโชคดีครับที่ข้างล่างบ้านมันไม่ drop ของอย่างปืนอะไรพวกนี้ เกือบแล้วครับยากุซ่าเกือบได้แต่ต้นเกมเราจะเล่นหนึ่งตานะครับถ้าตานี้ไม่รอดก็ไม่รู้ยังไงละ ปืนนี้เหมาะกับยากุซ่าอาจจะมีแหลกๆนิดหน่อยนะครับ ยากุซ่าหัวสีเงินตอนแรกผมว่าจะเอาสีดำนะครับก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ขอกันก่อน มาครับมาตอนนี้เราได้ปืนแล้วแต่เราต้องการปืนไกลเดี๋ยว ผมขอฟาร์มนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ ดูดใส่แม็กเรียบร้อยละ พี่ยากุซ่ายากุซ่า ตอนนี้เราไม่สามารถเลือกมากได้แล้วครับมีอะไรเก็บไปก่อนนะครับจังหวะนี้ นี่เซ็ตยากุซ่าก็ได้ต้องตั้งตัวก่อน ทำเป็นปกคลิปก่อนนะครับ คลิป นี่ปกคลิป ที่น่ามีชื่อว่าอยากโอ้ยคนเหล็กเลยไม่น่าแคปเลย อยากอุตส่าห์บ้านแตกโอ้โห แหลกนิดนึงนะครับผมขอนั่งก่อนให้มันหายแหลกกระตุกโอเคเริ่มหายละ อาจจะไม่นิดนึงเลยผมดูแล้วแม่งโคตรเยอะโคตรแหลก น่าจะเป็นเพราะเครื่องผมเองแหละถ้าแหลกมากเกินไปก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยAK นี่หว่า อาฮ่าผมเจอของดีๆเพิ่งเก็บสดๆนะกินไปก่อน อาจจะรออันนี้ใช้เครื่องนี้ ยังไม่เจอคนเลยอ่ะจะโดนงัดอะไรเงี้ย แล้วกูก็แพ้เหมือนเดิม ก็ตัดไปเลยดีกว่านะมันเสียไปเลย นะครับท่านผู้ชมก็เล่นไปมาผมมีอะไรจะบอกคือว่าผมหาคนไม่เจอเลยนะ ก็เลยว่าจะมาเกรียนแบบเข้าห้องอะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกว่ากูเป็นยากุซ่าอัดดากอะไรเนี่ยครับก็ไปดูกัน ครับมาครับผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว คือ พ่อมึง คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้มาเกรียนคนแบบนี้นะครับ ดูนะผมจะดูอะไร คือ มีคนเตะออกจากทีมท่านผู้ชม มาประมาณนั้นเราเปลี่ยน เลยนะครับเดี๋ยวเรา เปิดไปแล้วนะครับผมเปิดไปแล้วอะครับ สายเปิดก็เดินมา ใครจะเข้าห้องผมเนาะเดี๋ยวผมเปิดเลขห้องด้วยเอาดิเอาดิ ต้องมาละ กูจะโดนส้นตีนปะเนี่ยกูจะโดนซ้อนตีนบอดเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ พี่เป็นไงแอคไก่หน่อยละกัน สวัสดีครับ ไม่มีใครเข้ามาเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลพายุเข้าบ้าน พายุเข้าบ้าน พายุเข้าบ้าน
ผมรีบๆเขียนนะเพราะผมกลัวเขาจะเตะออกจากทีม
พายุเข้าบ้าน ไหนวะ กูคือยากูชา โอเคยากูชา ยากูชาไม่ยากูชายากูชาพะนะ
ก็ผมรีบเขียนนะครับเมื่อกี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บายบายจ้าอานะอานะ